ก็ยินดีต้อนรับสู่การติว Scilab เวอร์ชันวิดีโอ งั้นมาเริ่มแรกเลยเรื่อง polynomial polynomial หรือ เรียกภาษาไทยว่า พหุนาม ก็คือแบบเป็นสมการแบบเนี้ย x กำลังสองบวก ห้า x บวกหก x กำลังสามบวก สี่ x กำลังสองอะไรพวกเนี้ยอันเราเอาตัวอย่างนี้ก็แล้วกันง่ายดี ซึ่งถ้าเราแยก root ออกมาแล้วก็จะได้ x บวกสามคูณ x บวกสองเท่ากับศูนย์ก็คือถ้าคูณกระจายกลับไปก็จะได้เหมือนอันบน แล้วเราก็แก้ออกมาอีกได้ x เท่ากับลบสามกับลบสอง งั้นเรามาดูว่าถ้าเราขี้เกียจทำเอง เราก็ให้ Scilab ทำให้ก็ได้ ก่อนอื่นเราก็ต้องเรียนรู้วิธีการระบุสมการ polynomial เข้าไปใน Scilab ก่อน ซึ่งมีอยู่สามวิธี คือใช้ฟังก์ชัน poly อ่ะ วิธีแรกคือระบุ coefficient โดยมีข้อแม้คือ ต้องระบุย้อนหลังเนี่ยมีหก ห้า หนึ่งก็ระบุไป หก ห้า หนึ่ง เรา polynomial เรามีตัวแปร x และการสร้างนี้เราจะระบุ coefficient อืมมันก็จะขึ้นสมการ polynomial มาให้ใน Scilab แล้วก็มีแบบที่สองคือระบุราก สมมุติเรารู้รากแต่ เราต้องการได้สร้าง polynomial ใน Scilab ก็ทำได้เหมือนกัน เช่น y เท่ากับ poly เรารู้รากคือลบสามกับลบสอง ตัวแปรของเราก็คือ x เหมือนเดิม แล้วเราก็บอกไปว่าเรากำลังพยายามสร้างแบบราก Scilab ก็จะสร้างให้เหมือนกัน วิธีที่สามคือสร้างแบบคูณเข้าไป ก็คือก่อนอื่นเลยเราจะบอกว่า x เท่ากับ x อันนี้มันเหมือนการสร้างตัว x ใน polynomial แล้วเราเอามาเก็บไว้ในตัวแปร x อะ แล้วเราก็บอกไปว่า y อะเท่ากับ x กำลังสองบวกห้าคูณ x บวกหกแบบนี้ก็ได้ใช้วิธีไหนก็ได้แล้วแต่ถนัด อืม แล้วฟังก์ชัน Scilab มีอะไรบ้างที่เราต้องรู้ หนึ่ง บวก ลบ คูณ หาร สอง root สาม coef สี่ honor อาหารหาตรงนี้มันมี pdiff อีกตัว อืม บวกคืออะไร สมมุติเราเอา polynomial สองอันมาบวกกันได้ เช่น y บวก x ก็คือเราเพิ่ม x อีกตัวใน y ก็ได้หกบวก หก x บวก x กำลังสองเงี้ย ลบก็ลบได้ไม่มีปัญหา คูณก็อืมมันก็คูณให้เราได้ สมมุติเราเอา y คูณ y หรือ y ยกกำลังสองได้เหมือนกัน ส่วนหารก็หารได้ เช่นถ้าเราเอาเนี่ย y คูณ y แล้วหาร y อืม แต่เวลาเราใช้หารเนี่ย มันจะติดอยู่ในรูปเนี้ย ซึ่งรูปเนี้ย เราจะรู้ต่อมาว่าเรา มันทำให้เราใช้คำสั่ง roots ไม่ได้ ก็ถ้าเราอยากหารแล้วให้มันใช้ได้ต้องใช้ pdiff ซึ่ง pdiff อ่ะมันจะมีข้อแม้คือมี r กับ q เท่ากับ pdiff อ่ะเราต้องสมมุติเราจะหา y กัน y คูณ y หาร y อืมมันก็เหมือนกับข้างบนนั่นแหละ แต่เราจะได้ q กับ r มา q คือข้างบน ข้างบน ส่วน r คือเศษอะคือ ถ้าเราบอกเราเอา y หาร y มาหารกับ x บวกหนึ่งเนี้ย มันจะได้ข้างบน แล้วมันก็จะเหลือเศษด้วย คือถ้าเอาข้างบนไปหา root มันก็ผิดอยู่แล้ว ฉะนั้นการเอาไปหา root มันก็ทำได้เมื่อ r เท่ากับศูนย์นั่นแหละ เมื่อไม่มีเศษ อือฮึอ่า การหา root ก็คือการแก้สมการนั่นแหละ อ่าฮะ root y มันก็จะได้ลบสามกับสองเหมือนตรงนี้ อืม ก็ไม่มีอะไร ส่วน coef ก็แค่บอกว่าสมการเรามีสัมประสิทธิ์อะไรบ้าง ซึ่ง order อ่ะมันจะเหมือนที่เราใส่เข้าไปตอนแรก หก ห้าลบหนึ่ง ตอนนี้เราอยากได้กลับมาก็ coef หก ห้า หนึ่ง เออ ไม่ใช่ลบหนึ่ง อืม ส่วน honor ชื่อฟังก์ชันแปลกๆนะ ก็คือแทนค่าเข้าไปใน polynomial เรา สมมติเนี่ย y แล้วเราอยากสมมติแทน x เท่ากับศูนย์เกิดอะไรขึ้น ฟังก์ชันนี้มันก็แทนให้เราได้ ก็ได้หก แทน x เท่ากับหนึ่ง ได้สิบสอง อะไรอย่างนี้นะ ถ้าเราอยากได้หลายอันก็แทนถูกถึงสิบเราก็ใส่เวกเตอร์เข้าไปเลยก็ได้ อืม มันก็จะแทนศูนย์ถึงสิบให้เห็นไหมศูนย์ หก หนึ่ง สิบสอง อะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วเราจะเอาอันนี้ไปพอดกราฟต่ออะไรก็ค่อยว่ากัน